สาวหนองบัวสะใภ้เยอรมันจ้ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดพริกทอดกรอบพี่น้องเมนูแปลกที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ก็คือพริกทอดกรอบพี่น้อง เฮาอยู่เมืองนอกหากินยากเฮ็ดเอาเองพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนี่เฮาก็มีพริกแดงจ้าพริกแห้งจ้าเอามาแต่ไทย บ่ได้เฮ็ดหยังกินก็เลยว่าเอาไปเฮ็ดพริกทอดกรอบกินเบิ่งก่อนนะอันขั้นตอนแรกเฮาก็ มาเอาเม็ดมันออกก่อนจ้านี่ เอาเม็ดมันออกใส่ถุงมือนำเด้อพี่น้องมันสิแสบ นี่ เม็ดออกจ้ะ เม็ดออกมา จ้าพ่อ เอาพริกนี่เบิดออกเบิดแล้วจ้ะนี่ก็คือในมันนี่ก็คือพริกนะจ้ะ พี่น้องพ่อหมอ เริ่มเดือดแล้วพี่น้องสาวหนองบัวก็สิเอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่พี่น้องเกลือใส่เพื่อบ่ให้มันเกิดกลิ่นแห้งพี่น้อง เกลือใส่จักหน่อย เกลือเพื่อบ่ให้มันขิวแห้งพี่น้อง ไปทำการใส่พริกลงไปโอ้ ใส่บักพริกลงไปพี่น้องไปต้ม ต้มสาวหนองบัวก็สิปิดฝาหม้อไปก่อนพี่น้อง ที่ ต้ม น้ำแดงพี่น้อง สาวหนองบัวสิต้ม อยู่ประมาณ สองน้ำพี่น้องสองน้ำมื้อนี้สิลองสองน้ำพี่น้องว่าสิเป็นจังได น้ำแรก15นาทีผ่านไปจ้า น้ำที่สองน้องบัว น้ำที่สองพี่น้อง สาวหนองบัวก็สิใส่เกลือลงไปคือเก่า เพื่อบ่มันกินแห้ง ต้มรอบที่สองต้มรอบสุดท้ายสาวหนองบัวสิเอาใบบักกูดใส่นำพี่น้องให้มันมีกลิ่นใบบักกูดเข้าไปซึมในบักพริก สาวหนองบัวเอาใบบักกูดใส่นำให้มันมีกลิ่นเข้าไป ซึมเข้าไปในบักพริกพี่น้องเอาพี่น้องพอ15นาทีผ่านไปแล้วเราก็สิเอาไปเทน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะได้กลิ่นใบบักกูดบ่แห้งปานใดของอันนั้นโอเคเดี๋ยวเราสิไปหยินน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิหยินน้ำออกพี่น้องใส่ตองซ้อนตรงไว้จ้ะคือนี่กินบ่แห้งปานใดล่ะพี่น้องใส่ล้างด้วยน้ำเย็นพี่น้องให้มันเย็นล้างด้วยน้ำเย็นเราก็เอาใบมะกรูดออกที่เราใส่เอาออกต้มใส่น้ำกันเมื่อกี้เนี่ยเอาออกพี่น้องพี่น้องล้างออกล้างด้วยน้ำเย็นจักหน่อยมื้อนี้เราลองเฮ็ดได้หน่อยเด้อพี่น้องมันสิเผ็ดบ่ซิมเบิ่งจักหน่อยดูซิมเบิ่งเด้อขั้นตอนต่อไปพี่น้องเราก็เอาบักงาใส่เลยในบักงาใส่หลายใส่หน่อยมากหน่อยมากหลายงา ใส่
Ja, das ist die Kegel auch gern meisten. Mama,
งาใส่พี่น้อง
du kennst du in Italien, da machen sie da die Kekse,
งา
die wo so süß sind, die wo so pappen. Da ist doch überall ganz.
พี่น้องอันนี้คือน้ำตาลบักพร้าว
Ja, du weißt, was ich meine.
น้ำตาลบักพร้าวประมาณ2ช้อนให้มีรสชาติหวานๆมันๆพอแล้วคนตาลบักพร้าวพี่น้องผงปรุงรสน้อยหนึ่งพอใช้ผงปรุงรสนะพี่น้องจะได้รสชาติออกหอมๆนัวๆต่อไปเราก็เอาแป้งทอดกรอบพี่น้องใส่จักหน่อย
Kann man gut aufs Klo gehen, Mama. Schmeckt gut.
แป้งทอดกรอบใส่น้ำพี่น้อง
Da sind noch ein Haufen drin, habe ich gesehen, Mama.
Paprikaschoten nicht.
Nein.
โอเคเดี๋ยวเราก็สิไปทอดกันพี่น้องเราก็สิมาเริ่มทอดกันแล้วพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดตั้งน้ำมันให้เดือดพี่น้อง จากที่เฮาใส่ในงาคือในพริกเลยพี่น้องแต่ว่ามักในงาหลายๆพี่น้องก็เลยใส่งาหลาย ใส่แป้งทอดกรอบพร้อม ลองจักหน่อย เพราะมันเริ่มสู้แล้วเฮาก็ สิเอาบักพริกลงเด้อพี่น้องบ่ลงเบิดพร้อมกันเด้อพี่น้องสิ ค่อยๆลงไป สิบ่เอาลงพร้อมกันเบิดพี่น้องบ่ซั้นมันสิเกาะกันเป็นก้อน ก็สิเริ่ม ลงใหญ่ๆไปพี่น้อง ใหญ่ๆออกจากกันจักหน่อย ทอดไฟอ่อนๆนี่พี่น้อง ค่อยๆทอดไป พอพริกมันจะเริ่มใสแล้วจ้ะพริกมันสังเกตเบิ่งพี่น้องเปลือกมันสิเริ่มใส จักหน่อยเราก็ได้เอาจักหน่อยเราก็ได้ที่แล้ว จักหน่อยก็ได้ที่ก็ได้เอาลงแล้วพี่น้องนี่ได้ที่แล้วใกล้แล้วเปลือกเริ่มใสเริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วพี่น้อง เฮาสิบ่ให้เป็นสีดำเด้อพี่น้องถ้าเป็นสีดำมันสิขม ออกสีส้มๆเฮาก็โอเคจ้ะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง พริกเฮารู้สึกว่าสิเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแดง กลายเป็นสีออก เหลืองๆแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพริกทอดกรอบหน้าตาเป็นซีเลยจ้ามาลองซิมก่อนมันจ้ะ ต้องซิมกันเบิ่งเลยจ้ะ อร่อยพี่น้องแซ่บแซ่บ เม็ดที่สองอ่ะ คือว่าอร่อยพี่น้อง ออกรสชาติมีรสชาติเค็มๆมันๆหวานกลมๆจังหน่อยพี่น้องอร่อยอร่อย ความเผ็ดนี่ก็ลดน้อยลงพี่น้องบ่หลาย ความเผ็ดก็นิดๆก็ยังเขากินพริกหยวกพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินมั้งนะพี่น้องเด้อถือว่าโอเคอยู่ถือว่าใช้ได้พี่น้อง พริกทอดกรอบ อร่อยค่ะ สูตรทำเอง อร่อย อร่อยพี่น้องพี่น้องลองไปเฮ็ดกินมาแล้วจ้ากระแสนแค่นี้นะจ้าพริกทอดกรอบจ้าสวัสดีค่ะ